สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ การจัดฉากละครการเมืองระดับยักษ์นะครับระหว่างการประชุมสุดยอดนะครับของทรัมป์ปูตินในอลาสก้าต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงนะครับ เพราะว่าขนเครื่องบินไอพ่นแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิด B2 ของสหรัฐนะครับมาโชว์และแสดงความเคารพทักทายนะครับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียอย่างสมเกียรตินะครับ เปลี่ยนจากคำขู่ปูตินมาสู่การจัดฉากต้อนรับปูตินอย่างอลังการงานสร้างนะครับ ปูพรมแดงในอลาสก้ากันเลยทีเดียว หาทางลงให้ตัวเองเฉยเลยนะครับ กลายเป็นข่าวเคราะห์นะของอินเดียไปเลย ขณะที่รัสเซียนะครับได้รับการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ตามข่าววันนี้นะครับสหรัฐนะครับนำมอบเกียรติยศพิเศษแก่ปูตินแม้ว่าไม่มีข้อตกลงยูเครน โดยบรรดาไอพ่นที่ล้ำหน้าทันสมัยของทหารสหรัฐนะครับ คุ้มกันปูตินออกพ้นไปจากอลาสก้า แล้วก็มีภาพนะครับเครื่องบินรบ F-35 หลายลำนะครับที่บินประกบไปกับเครื่องบินอิริยูชิน IL-96 ของปูติน หลังจากการต้อนรับนะครับด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 แล้วก็บรรดา F-22 นะครับปูตินนะครับยังได้รับนะการจากลาที่ยิ่งใหญ่นะครับของ F-35 โดยรายงานข่าวนะครับว่าสหรัฐนะครับได้มอบเกียรติยศพิเศษแก่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะของรัสเซียหลังการประชุมอลาสก้าได้สิ้นสุดลง โดยบรรดาไอพ่นรบ F-35 ของทหารสหรัฐนะครับได้คุ้มกันปูตินจากอลาสก้าตามข้อมูลจาก RT News ครับเครื่องบิน F-35 2 ลำนะครับได้สามารถถูกมองเห็นนะว่ากำลังบินถัดไปนะครับจากเครื่องบินรัฐของรัสเซียนะครับอิริยูชิน IL-96 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 15 สิงหาคมเนี่ยปูตินได้รับการต้อนรับนะครับอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไอพ่นนะครับในอลาสก้าโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B2 และบรรดาไอพ่น F-22 Raptor นะครับกระหึ่มเหนือท้องฟ้าของอลาสก้านะครับในการให้เกียรติยศของปูติน วิดีโอนะครับจับภาพปฏิกิริยาของปูตินนะขณะที่บรรดาเครื่องบินทิ้งระเบิดสหรัฐบินผ่านในช่วงระหว่างการเยือนนะครับเดิมพันระดับสูงอลาสก้า และต่อมานะครับปูตินและทรัมป์ก็มีการจับมือ shake hand กันนะครับ และเข้าไปในรถลีมูซีนนะครับของโปตุสนะครับเพื่อไปยังสถานที่จัดการประชุมนั้น พรมแดงนะครับได้ถูกปูลาดนะเป็นทางไปข้างหน้านะครับของบรรดานะไอพ่นนะเจน 5 ของสหรัฐและรัสเซียตามลำดับ โดยทรัมป์นะครับได้ต้อนรับนะปูตินแบบส่วนตัวสำหรับการประชุมสุดยอดนะครับที่เดิมพันระดับสูงในอลาสก้า นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ปูตินเนี่ยนะได้วางเท้าลงบนแผ่นดินของสหรัฐนะครับใน1ทศวรรษซึ่งการเยือนสหรัฐครั้งที่แล้วของปูตินนะครับคือในปี 2015 เมื่อเขานะครับได้เข้าร่วมการประชุมนะครับ UNGA นะครับหรือว่าการประชุมใหญ่ของสมัชชาสหประชาชาติในนิวยอร์ก แล้ววลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็ได้พบประชุมกับโจไบเดนนะครับในขณะนั้นนะที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2021 นะครับที่กรุงเจนีวา โดยในครั้งที่แล้วนะครับปูตินและทรัมป์นะครับได้พบประชุมกันในเมืองหลวงนะครับกรุงเฮลซิงกิของฟินแลนด์นะครับในปี 2019 เพราะฉะนั้นนะครับผมบอกเลยว่าภาพข่าวการพบประชุมสุดยอดนะครับระหว่างทรัมป์ปูตินใน阿拉สก้าเนี่ย ที่จัดฉากได้ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆนะครับปูพรมแดงทักทายด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด B2 แล้วก็บรรดา F-22 Raptor นะครับของสหรัฐเนี่ย จนกระหึ่มเต็มท้องฟ้า阿拉สก้านะครับ และตามด้วยการนะครับคุ้มกันนะของ F-35 ของสหรัฐนะครับแก่เครื่องบินของปูตินนะครับออกพ้นจาก阿拉สก้าไป ต้องบอกว่าเป็นการปูทางลงของโปตุสนะครับได้อย่างสวยงาม หลังคำขู่ปูตินนะครับให้หยุดสงครามที่แป๊กและหวยนะครับไปออกที่อินเดียนะครับด้วยภาษีการค้าสหรัฐ 50% นะที่ดันไปซื้อน้ำมันราคาถูกจากทางรัสเซียนะครับเป็นการหนุนสงครามยูเครนตามที่สหรัฐอ้าง ภาษิตไทยนะครับเขาเรียกว่าตีวัวกระทบคราด คือไม่กล้ากับรัสเซียนะครับนะแต่ ไปลงที่เพื่อนพันธมิตรรัสเซียนะครับอย่างอินเดียแทน แล้วก็ไม่กล้านะครับไปทำอะไรกับพันธมิตรรัสเซียนะครับอย่าง จีนอีกด้วยนะ สรุปนะครับหวยออกที่อินเดียแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ไปขู่บราซิลด้วยนะถ้าจำได้ภาษีบราซิลก็ไปดั้ง 50% แล้วจะไม่ให้ทั้ง2ประเทศนะครับคือบราซิลและอินเดียเนี่ยวิ่งเข้าหาจีนและรัสเซียได้อย่างไรเล่านะครับ ในเมื่อไม่กล้ากับรัสเซียกับจีน งานนี้นักวิเคราะห์ทั่วโลกมองออกนะครับวิเคราะห์ กันยับนะครับถึงท่าทีของโปตุส เราก็ติดตามละครโลกฉากต่อไปนะครับ ขณะสงครามยูเครนดำเนินต่อไปแล้วก็ไม่มีการคว่ำบาตรรัสเซีย เกม flip flop อีกครั้งนะครับของทาโก้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข่าวชิ้นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นการจัดฉาก ละคร นะของโลกนะระหว่างทรัมป์กับปูตินเนี่ยอย่างอลังการงานสร้างจริงๆนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าสงครามยูเครนจะยุติเร็วจริงหรือไม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ